สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันแล้วกับเจนนี่โจโจ้แซ่บ บื้อกำ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เจนนี่จะพามาเฮ็ดหมกเห็ดพี่น้อง หมกเห็ดใส่ไข่ เป็นเห็ด น่าจะเป็นเห็ดญี่ปุ่นหรือเกาหลีนี่แหละ ไม่รู้ว่าชื่อเห็ดอะไรอีกแล้ว เนี่ย เห็ดปวกไก่น้อย เครื่องมีหยัง มีเห็ด มีผักอีตู่ มีใบมะกรูด มีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีตะไคร้ มีไข่สองฟอง หัวหอม แล้วก็พริกแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกเครื่องกันก่อนเลยจ้ะ เดี๋ยวมันจะบังพี่น้อง เดี๋ยวเลื่อนนี้ออกก่อน ใส่พริกแดงสดก็ได้เด้อพี่น้อง บ่ต้องใส่พริกแห้งก็ได้ ข้อยบ่มีบักพริก ข้อยบ่มีบักพริกอันนี้ ข้อยบ่มีบักพริกอันสด ข้อยก็เลยเอาพริกแห้งใส่ กระเทียม หอมแดง อันนี้เป็นสูตรใครสูตรใครสูตรมันนะคะพี่น้องค่ะ บางคนเขาทำเขาก็ไม่ต้องโขลกเครื่องแกงแบบนี้ ใส่แค่หักพริกใส่ หักพริกบักผักอีตู่ใส่ แล้วก็น้ำปลาแดกใส่ ชูรสใส่ แค่นั้นก็แล้ว แล้วแต่ ตำแค่หยาบๆก็พอค่ะ ไม่ต้องเอาละเอียดหรอก มันจะได้เคี้ยวนะคะทุกคน เอาเห็ดใส่ก่อน เห็ดร่วงสองอันเสียดาย อันนี้พริกสด หักก็ได้ ใส่เป็นเม็ดก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่ความชอบค่ะ เมนูง่ายๆ เข้าครัวง่ายๆ กับเจนนี่โจโชว์แซ่บจ้ะทุกคน นี่ ใส่เครื่องเลย ตะไคร้ไม่ต้องโขลกใส่นะคะ ถ้าจะโขลกก็ต้องโขลกให้ละเอียด ไม่งั้นมันจะแหย่ มันสิหยำแล้วมันสิแหย่ อันนี้หั่นใส่แบบนี้เอา ถ้าไม่กินก็เขี่ยทิ้งอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง ใส่ต้นหอม ใบมะกรูด ใส่ลงไป ไทยเฮิร์บอะ ผักอีตู่ อันนี้ผักอีตู่เนี่ย ผักอีตู่บ้านเฮาเด้นี่พี่น้อง เพิ่นปลูกอยู่เมืองนอกเลยล่ะ พี่ราตรีเอามาให้ ครั้งแรกที่ได้กินผักอีตู่ไทย <laughs> นอกนั้นกินแต่โหระพาฝรั่ง คือซกหลายแท้พี่น้อง ใส่ไข่นะคะ ไข่จะใส่กี่ฟองก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ใส่ฟองเดียว สองฟอง สามฟอง หรือใส่ทั้งเล้าก็แล้วแต่คุณนะคะ Up to you, don't care นะคะ ไม่ต้องสนโลก มีไก่เป็นฟาร์มก็ใส่ทั้งฟาร์มเลยค่ะ ไข่อะ ตีก่อนมันจะได้แบบทั่วๆ มันสำปะหลังหนึ่งลานมันจ้ะ น้ำปลา ปลาปลาอีฮือ เราจะเน้นน้ำปลาร้านะคะ This is แพแลนะคะ น้ำแพแล หรือน้ำปลาร้านั่นแหละ ข้อยก็บอกไปทั่วทีปทั่วแดนนะพี่น้อง ความนัวเราก็ตวงเอาก็แล้วกัน หมกมันต้องออกเค็มๆ นิดนึง จากนั้นเราก็ขย้ำค่ะพี่น้องค่ะ ขย้ำ ขย้ำให้เข้ากัน ให้เครื่องเทศเราเข้ากัน ขนาดบ่ได้สุกก็ยังหอมแล้วพี่น้องเอ้ย คิดเบิ่งเอาโลด คลุกให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ เพื่อความแซ่บนัวครัวบ้านเราจ้ะ เมื่อก่อนอีสานแห้งกรอบ ใครรับผิดชอบเหลียวแลบ้างหนอ อกอยากยากเย็นเข็ญใจ น้ำค่าไฟไม่มีเจือบ่ พอฝนนั้นแล้งติดต่อหลายปีข้าวปอ ต้องรอน้ำฝน เดี๋ยวนี้อีสานชอุ่มเขียวอย่างภาคภูมิไปทุกตำบล เนื่องจากในหลวงของเรา เบ้ย เพลงอีตาริโต้อีกแล้วพี่น้องค่ะ ท่านทรงโปรดเกล้าให้เราทุกคน ร่วมใจละปลูกไม้ยืนต้น เริ่มมีฝนหล่นโปรยลงมา เอ้า จั่งใดล่ะบัดนี้ เอ้า คือเป็นซี่ กระดาษฟอยล์ของคือเป็นซี่เนาะบัดนี้ สุดซึ้งในน้ำพระทัยอยากจะหาเปรียบได้ สุดพรรณนา นายกสีเขียวก็แสนดี ทำตามบารมีที่ท่านรับสั่งมา มีร่ม มีเนิน มีคลอง มีป่า เนื่องจากเจ้าฟ้าท่านมาโปรดปราน เบ้ย ทุกหมู่บ้านอีสานเฮาเขียวทั่ว แพทย์ถ้าปัวผู้ไข้มีไว้ทุกตำบล ไหลจนจนน้ำทรงของนี้ จะทำเป็นสองห่อค่ะ ถ้าห่อเดียวมันใหญ่ไป บ่ต้องรอฝนดี คือเขารังเฮาแล้ว เบ้ย <laughs> เพลงอิตาลีข่อยม่วนบ่พี่น้อง เอาสวดๆ หน่อยเร็ว นี่เพิ่มผักอีตู่ลงไปเพราะ ก่อนไปใช้เงินเป็นก้อน ที่นาดอนก็เป็นของภรรยา เอาไปจำนำคอกประกันนายหน้า เอาอะไรอยู่ จะได้เหินฟ้าและลืมค่าเรือ หนึ่งห่อแล้วจ้ะ วันหมกจ้ะ ห่อนี่คือสิใหญ่กว่าหมู่แท้เนาะ ลูกชายหล่าตัวนี้ ลูกชายหล่ามูลคอนตัวนี้ เราไม่มีใบตอง เราก็เอาแผ่นโฟมห่อเอาค่ะ Don't care เวอร์นะจ๊ะทุกคน ง่ายๆ easy easy จ้ะ easy easy gas นะคะทุกคน เราจะทำการนึ่งแล้วนะคะ เปิดแก๊สก่อนแป๊บหนึ่ง ใส่ลงไป ใส่ลงไป ฝาปิดนะคะ ปิดผ้าอบนะคะ นึ่งเลยจ้ะ นะคะ เดี๋ยวสุกแล้วเราค่อยมาดูกันทุกคน ไหมพี่น้อง เดี๋ยวก็สุกแล้วเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง นี่พี่น้อง น่ากินไหม นี่ น่ากินไหมคะ หมกเห็ดข้อยอ่ะ หอมบักอีตู่ ดูสิ โอเคนะคะทุกคน ไปแล้วเด้อจ้าเด้อ มันนั่นสุกแล้ว ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์และทุกแชร์และทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า Love you all. Bye.